สวัสดีครับ ทาสแมว และเพื่อนร่วมเดินทางในโลกใบเล็กๆ ใบนี้ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความสงบ ในช่องเมาส์แมว กับผมพี่ชายคนเดิม ที่จะมาชวนทุกคนพักใจจากเรื่องวุ่นวาย แล้วมานั่งลงข้างๆกันสักครู่ครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ เย็นวันศุกร์ที่ลมพัดเอื่อยๆ แสงแดดสีส้มอ่อนๆกำลังจะลับขอบฟ้า กลิ่นอายของดินและฝนจางๆลอยมาตามลม คุณกำลังเดินอยู่บนฟุตบาทที่คุ้นเคย แล้วสายตาคุณก็ไปสะดุดเข้ากับเจ้าถิ่นก้อนขนสีส้มตุ่นๆตัวหนึ่ง ที่นอนขดตัวอย่างสงบ อยู่บนกำแพงวัดเก่าๆ ในวินาทีนั้น มีคนใจดีคนหนึ่งเดินเข้าไปหาเขาด้วยรอยยิ้ม พยายามเรียกเมี้ยวเมี้ยวเสียงดังด้วยความเอ็นดู ยื่นมือที่เต็มไปด้วยความคาดหวังออกไป แต่แปลกไหมครับ เจ้าแมวตัวนั้นกลับลืมตาขึ้นมองด้วยความระแวง ก่อนจะสะบัดก้นกระโดดหนีหายไปในซอกตึก แต่แล้วในนาทีต่อมา มีผู้ชายอีกคนเดินมาหยุดยืนรอรถเมล์นิ่งๆ เขาไม่ได้มองแมว ไม่ได้ส่งเสียงเรียก เขาแค่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบ จู่ๆ เจ้าส้มตัวเดิมกลับเดินออกมาจากซอกตึก เดินตรงเข้าไปเอาหัวโหม่งที่หน้าแข้งของเขา เดินวนรอบๆ เหมือนเจอเพื่อนที่พลัดพรากกันมานาน ทำไมจักรวาลถึงลำเอียงขนาดนั้น ทำไมคนที่ไม่ได้ร้องขอ กลับเป็นคนที่ถูกเลือก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของรังสีมนุษย์แม่เหล็ก และสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างบุญสัมพันธ์กันครับ ว่าทำไมการนิ่งเฉย ถึงเป็นมนต์ขลังที่ดึงดูดแมวได้ดีที่สุด เตรียมใจให้ว่าง แล้วไปค้นหาคำตอบพร้อมกันครับ
ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว เรามักถูกสอนว่า ถ้าอยากได้อะไร ต้องไขว่คว้า ต้องพยายาม แต่ในโลกของแมว กฎนั้นใช้ไม่ได้ผลครับ การนั่งเฉยๆ หรือการไม่ทำอะไรเลย แท้จริงแล้วมันคือการสื่อสารที่ดังที่สุด ลองนึกภาพนะครับ แมวมีสัญชาตญาณระวังภัยที่สูงมาก เมื่อมนุษย์พุ่งเข้าหาด้วยความเร็ว หรือส่งเสียงดัง พลังงานรอบตัวเราจะดูเหมือนพายุที่กำลังรุกรานพื้นที่ส่วนตัวของเขา แต่สำหรับคนที่นั่งนิ่งๆ ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ พลังงานของคุณจะเหมือนผิวน้ำที่นิ่งสนิทครับ การที่คุณไม่มองเขา ไม่พยายามจะจับเขา มันคือการส่งสัญญาณว่า ฉันปลอดภัยนะ ฉันให้เกียรติเธอ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แมวรู้สึกว่า เขาเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ได้ และนั่นคือสิ่งที่แมวโหยหาที่สุดในความสัมพันธ์ครับ
ต่อมาเรามาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด คือเรื่องของแรงสั่นสะเทือน หรือ vibration ครับ ร่างกายมนุษย์ปล่อยคลื่นความถี่ออกมาตลอดเวลาตามสภาวะจิตใจ ถ้าคุณกำลังโกรธ เครียด หรือเร่งรีบ คลื่นพลังงานจะดูขรุขระ และรบกวนสมาธิของสัตว์ แต่ในทางกลับกัน คนที่มีจิตใจเมตตา มีความสงบจากภายใน คลื่นพลังงานจะนุ่มนวลและสว่างไสวครับ แมวมีประสาทสัมผัสพิเศษที่รับรู้รังสีแห่งความเย็นใจนี้ได้ แม้คุณจะไม่ได้พูดออกมาสักคำ มันเหมือนเวลาเราเดินผ่านป่าทึบ แล้วเจอต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านร่มรื่น เราจะรู้สึกอยากเข้าไปพิงโคนต้นไม้ต้นนั้นโดยอัตโนมัติ แมวก็มองมนุษย์ที่มีพลังงานบวกแบบนั้นแหละครับ เขาไม่ได้เห็นคุณเป็นเพียงมนุษย์ แต่เขาเห็นคุณเป็นโอเอซิสท่ามกลางถนนที่ร้อนระอุครับ
บางครั้งเรื่องราวริมทางที่เราเห็น ก็อาจจะมีเบื้องหลังที่ไกลเกินกว่าตาเห็นครับ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องบุญสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ในทางความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ การที่แมวสักตัวเดินผ่านคนนับร้อย แล้วมาหยุดอยู่ที่คุณคนเดียว มันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือวาสนาที่เคยเกื้อกูลกันมา บางทีในอดีต คุณอาจเคยเป็นผู้ให้ทาน เคยมีจิตเมตตาต่อสัตว์ หรือเคยมีสายใยบางอย่างร่วมกัน พลังงานเหล่านั้นมันถูกบันทึกไว้ในระดับจิตวิญญาณครับ เมื่อคุณและเขามาเจอกันในรูปลักษณ์ใหม่ กระแสจิตที่คุ้นเคยมันจะจูนเข้าหากันทันที ความไว้วางใจที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีริมถนนนั้น บางครั้งมันคือผลผลิตจากความดีที่เราเคยทำสะสมมานั่นเองครับ
สำหรับมนุษย์ การสบตาคือความจริงใจ แต่สำหรับแมว การจ้องตาเขม็งคือการท้าทายครับ คนที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดแมว มักจะมีจังหวะการมองที่สุภาพมากครับ เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า slow blink หรือการกระพริบตาช้าๆ แล้วค่อยๆเบือนหน้ามองไปทางอื่น ท่าทางที่ดูเหมือนการเมินนี่แหละครับ คือมารยาทชั้นสูงในโลกของแมว มันเป็นการบอกว่า ฉันเห็นเธอนะ และฉันไม่ได้คิดร้ายอะไรเลย เมื่อแมวได้รับความไว้วางใจผ่านสายตาที่ผ่อนคลาย เขาก็จะเริ่มลดกำแพงลง และความอยากรู้อยากเห็นก็จะพาเขาเดินเข้ามาสำรวจคุณเอง ลองฝึกดูนะครับ ความรักที่เริ่มต้นจากการให้เกียรติ มักจะยั่งยืนเสมอ
กฎของแรงดึงดูดทำงานเสมอในเรื่องความสัมพันธ์ครับ ยิ่งเราคาดหวังว่าแมวต้องมารักเรา พลังงานความกดดันจะแผ่ออกมาจนแมวรู้สึกอึดอัด แต่คนที่นิ่งเฉยริมทาง เขามักจะมีใจที่ปล่อยวาง letting go เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากแมวตัวนั้น เขาแค่มีความสุขที่ได้เห็นแมวนอนอยู่ตรงนั้น ความไร้ความคาดหวังเนี่ยแหละครับ คือเสน่ห์ที่ดึงดูดที่สุด เพราะมันทำให้พื้นที่รอบตัวคุณเป็นอิสระ แมวชอบอิสระครับ เขาจะเลือกเดินเข้าหาคนที่ให้เขาเป็นตัวของเขาเองได้มากที่สุด การปล่อยวางของคุณจึงกลายเป็นแรงดึงดูดที่บริสุทธิ์และทรงพลังอย่างยิ่งครับ
แมวไม่ได้แค่เดินหาคนใจดีนะครับ แต่บางครั้งเขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้บำบัดโดยสัญชาตญาณ มีหลายเหตุการณ์ที่แมวจรเดินเข้าหาคนแปลกหน้าที่กำลังมีเรื่องทุกข์ใจ หรือกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว แมวสัมผัสได้ถึงพลังงานลบที่ปกคลุมคนคนนั้นอยู่ และเขาจะพยายามเข้าไปช่วยดูดซับหรือถ่ายเทพลังงานบวกให้ผ่านการคลอเคลีย การที่แมวเดินมาหาคุณในวันที่คุณไม่ได้สนใจเขา อาจเป็นเพราะเขารู้ว่าคุณกำลังต้องการเพื่อน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาริมถนนนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนพลังงานที่งดงามที่สุดระหว่างสิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ครับ
สุดท้ายนี้บทเรียนจากเจ้าก้อนขนริมทางสอนเราว่า การจะเป็นที่รักหรือดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา ไม่ได้เริ่มต้นจากการวิ่งไล่ตาม แต่เริ่มต้นจากการกลับมาดูแลใจของเราเองครับ เมื่อคุณฝึกใจให้สงบ มีเมตตาเป็นที่ตั้ง และรู้จักปล่อยวาง พลังงานรอบตัวคุณจะเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติ เมื่อรัศมีแห่งความอบอุ่นของคุณชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่แมวหรอกครับที่จะเดินเข้าหาคุณ แต่ทั้งผู้คน โอกาส และวาสนาดีๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตคุณเอง เหมือนที่เจ้าเหมียวริมทางเดินเข้ามาหาคุณนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ติดตามเมาส์แมวในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีหัวใจที่สว่างไสวและเต็มไปด้วยพลังงานบวกนะครับ สวัสดีครับ